ต่อมาครับผมเรามาดูในส่วนของที่เป็นคำสั่งหรือว่าฟีเจอร์ใหม่กันบ้างนะครับ อันนี้เป็นแบบใหม่แกะกล่องเลยนะครับ คือคำสั่งของ Keynote นั่นเองนะครับผม คำสั่งตัวนี้นะครับถูกพัฒนาแล้วก็ใส่เข้ามาในส่วนของที่เป็น Archicad เวอร์ชันยี่สิบแปด เวอร์ชันแรกเลยนะครับผม เป็นคำสั่งหรือว่าฟีเจอร์ที่ช่วยในการสื่อสารข้อมูลให้มันดีมากขึ้นนั่นเองนะครับ Keynote ใน Archicad นะครับจะเป็นเครื่องมือสำหรับการใส่คำอธิบาย หรือหมายเหตุเกี่ยวกับองค์ประกอบในโมเดลหรือว่าแบบแปลนนะครับ ช่วยสื่อสารข้อมูลนะครับ เช่นรายละเอียดวัสดุ หรือว่าตัวของข้อกำหนดงานก่อสร้างให้กับทางทีมงานของเราเนี่ยได้รับทราบเพื่อลดความซับซ้อนและทำให้ข้อมูลในโครงการของเราเนี่ย มีความชัดเจนสม่ำเสมอและเป็นมาตรฐานเดียวกันนั่นเองนะครับ Keynote ใน Archicad นะครับมันจะเป็น <coughs> อ่ะโอเค อันนี้ก็จะเป็นภาพตัวอย่างนะครับผม อ่ะต่อมาครับผมเดี๋ยวเรามาดูความสามารถนะครับ แล้วก็การประยุกต์ใช้กับงานจริงกันสักหน่อยนะครับผม โดยความสามารถหลักๆของมันนะครับ มันสามารถ จัดการข้อมูลตัวของ Keynote เนี่ยแยกเป็นโฟลเดอร์ตามรูปแบบความซับซ้อนของข้อมูลได้นะครับ อย่างเช่นตอนนี้นะครับ Keynote ผมมีทั้งหมดในแบ่งหมวดออกเป็นประเภทของงาน Finishing เนาะเป็นงาน floor งาน งาน wall งาน door ก็คืองานพื้นผนังแล้วก็ตัวของประตูนั่นเองผมจะสร้างขึ้นมาอีกสักตัวหนึ่งนะผมเป็น เป็นในหมวดของที่เป็นงานเฟอร์นิเจอร์แล้วกันนะครับ เราสามารถตั้ง key นะครับผมเป็น ไอ ดี นะครับ อาจจะใส่เป็น เอฟ ยู ศูนย์ หนึ่ง ก็ได้นะครับผมแล้วก็สามารถตั้งชื่อ title นะครับ หรือว่าตั้งชื่อหัวข้อได้นั่นเองนะครับ ผมขอใส่เป็นตัวของเก้าอี้แล้วกันนะครับผม ส่วนที่สำคัญมากๆนะครับ คือมันสามารถใส่ข้อความหรือว่ารายละเอียดของวัสดุเข้าไปนะครับ ในส่วนของที่เป็น Keynote ได้ใน part ของที่เป็น description นั่นเองนะครับผม อย่างเช่นเราต้องการระบุตัวของเก้าอี้ตัวนี้ให้มันมีความละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับ เช่นใส่รุ่นใส่ยี่ห้อเข้าไปนะครับ อย่างเช่นถ้าเป็นเก้าอี้ IKEA ครับผม เป็นรุ่นอาจจะเป็นรุ่นสัก ซี เอส สอง ซี เอส สาม นะครับ หรือว่า ซี เอ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม อะไรก็ว่ากันไปนะครับ หรือว่าจะใส่ในส่วนของที่เป็นการระบุสีก็ได้นะครับ ว่าเป็นสีขาวสีขาวธรรมชาติ หรือว่าสีธรรมชาติต่างๆเองก็สามารถระบุลงไปในส่วนที่เป็น description ได้เหมือนกันนะครับผม หลังจากระบุแล้วนะครับผมแล้วก็ใส่คีย์อะไรต่างๆแล้วเรียบร้อยนะครับ เราสามารถนำตัวของ Keynote เหล่านี้ครับผมมาใช้ในการ วาง label พร้อมกับข้อความอัตโนมัติลงบนองค์ประกอบที่เราเลือกไว้หลายๆตัวพร้อมกันได้นะครับ อย่างเช่นครับผมเก้าอี้ตัวนี้นะมันเป็นเก้าอี้รูปแบบเดียวกันเนาะผมต้องการนำตัวของ Keynote นะครับ เอฟ ยู ศูนย์ หนึ่ง นะครับนำมาวางนะครับ เพื่อให้มันเป็นการแท็กตัวขององค์ประกอบพวกนี้นะครับเห็นไหมครับ มันก็จะทำการแท็กพร้อมกันทั้งหมดกับสิ่งที่ผมเลือกเลยนะ เป็น เอฟ ยู ศูนย์ หนึ่ง ทั้งหมดเลย แล้วก็ไม่เพียงเท่านี้นะครับผมหลังจากที่เรามีการแท็กหรือว่า ระบุสเปคต่างๆลงไปในแบบของเราเนาะสิ่งที่ตามมานั่นคือในเรื่องของที่เป็น สัญลักษณ์ประกอบแบบนะครับผมตัว Keynote เองก็สามารถนำคำสั่งตัวนี้มาประยุกต์ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับผมโดยอันนี้เราจะเรียกกันว่าเป็นการสร้าง region เนาะครับผม เป็นการดึงข้อมูลของ Keynote ที่เรามีการสร้างไว้ในโปรเจกต์ครับผมทั้งหมดเลยนะนำมาแสดงไว้ที่แบบของเรานั่นเองนะครับผม จริงๆในส่วนของที่เป็นรายการประกอบแบบตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะทำการกรองหรือว่าทำการฟิลเตอร์ให้มันได้นะครับให้มันแสดงผลแค่ส่วนที่เรามีการแท็ก Keynote ลงไปในหน้าแบบแบบนี้เท่านั้นเองก็ทำได้เหมือนกันนะครับผม ส่วนของที่เป็นรายการประกอบแบบตัวนี้นะครับผมเรายังสามารถที่จะทำการ Export มันออกไปนะครับเป็นในหน้าของไฟล์ Excel ได้ด้วยนะครับผม ในการ Export ออกไปนะครับผมมันจะ format นะครับหรือว่ารูปแบบของคอลัมน์หรือว่ารูปแบบของเซลล์ต่างๆเนี่ยมันจะเป็น format เดียวกับตัวของ Archicad เลยนะครับผม นะหลังจากลองเปิดดูนะครับจะสังเกตเห็นนะว่า format มันจะเป็นรูปแบบเดียวกันเลยอาจจะมีคอลัมน์เพิ่มขึ้นมาอีกสัก หนึ่งถึงสอง คอลัมน์นะครับเป็นคอลัมน์ type หรือว่าประเภทของข้อมูลนั่นเองนะครับผม ไฟล์ Excel ตัวนี้นะครับเรายังสามารถที่จะทำการแก้ไขข้อมูลครับหรือว่ารายละเอียดต่างๆได้ด้วยนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของที่เป็น key title หรือว่าตัวของ description เนี่ยเราสามารถแก้ไขข้อมูลได้นะครับเช่นผมต้องการเปลี่ยนสีของเก้าอี้ครับจากสีขาวเป็นสีเทาครับผมแต่ผมก็ทำการเซฟเนาะแล้วก็ทำการ กดปิดได้เลยนะครับแล้วก็กลับมาที่สองที่เป็นซอฟต์แวร์ Archicad แล้วก็ทำการ import ไฟล์ที่เรามีการเซฟเนี่ยกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อทำการเขียนทับหรือว่าเป็นการ overwrite ไฟล์นั่นเองนะครับผม จะสังเกตนะครับว่า Keynote ผมนะในหน้า Archicad เนี่ยจากเดิมที่ผมใส่เป็นสีขาวตอนแรกเนาะเก้าอี้สีขาวตอนนี้ถูกเปลี่ยนเป็นสีเทาเรียบร้อยแล้วนะครับผม สรุปแล้วนะครับคำสั่ง Keynote นะครับผมสามารถใช้ในการจัดการข้อมูลในส่วนที่เป็น Keynote เนี่ยสามารถแยกเป็นโฟลเดอร์นะครับตามรูปแบบความซับซ้อนของข้อมูลได้นะครับนะเพิ่มช่องสำหรับใส่ข้อความรายละเอียดของวัสดุเนี่ยเข้าไปใน Keynote ได้นะครับสามารถวาง label พร้อมกับข้อความอัตโนมัติลงบนวัตถุที่เราเลือกได้นะสุดท้ายก็สามารถที่จะ import export แล้วก็ ส่งข้อมูลต่างๆเหล่านี้ไปที่ไฟล์ Excel ได้รวมถึงการแก้ไขนะครับที่ไฟล์ Excel แล้วก็ส่งกลับมาที่ Archicad ของเราเพื่อทำการอัปเดตข้อมูลนั่นเองนะครับ